สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ฝนตก2มื้อ3มื้อแล้วครับป้ายังเฮ็ดหยังก็บ่ได้ตลาดก็ไปบ่ได้ ก็เลยพอดีมื้อเช้านี้ ได้จิ้งหรีดมา บ่หลายดอกครับ หน่อยนึง เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งสิป่นจิ้งหรีดให้เบิ่งครับป่นจิ้งหรีดปานกิน ป่นจิ้งหรีดก็บ่มีหยังหลายป่นครับป่นธรรมดาอันนี้ พริกคั่วครับพริกสดคั่ว เนี่ยต้นหอมผักชีหั่นฝอย อันนี้ กระเทียมหอมแดงเผา และก็หั่นครับเพื่อมันสิได้ตำง่ายๆอันนี้ข่าอ่อนเผาแล้วก็ หั่นให้มันเป็นน้อยๆเลยมันจึงตำง่ายๆครับพี่น้อง มันสิตำง่ายแล้วก็ จิ้งหรีดครับ ตัวเอกมัน แซ่บครับคั่วสุกแล้วครับ ครับแซ่บ ผมมักกิน แล้วมื้อนี้สิป่นให้เบิ่งตำให้เบิ่ง นะ เดี๋ยวยับนี่ก่อน นะครับ ตำป่นจิ้งหรีด กับผัก นี่ก็ เขาจะเอามาฝาก เป็นหน่อไม้ฝรั่งตัวเองเพราะบ่อยากกินผัดบ่อยากกินน้ำมันเพราะว่าอายุหลายแล้วก็เลยนึ่งเฮ็ดเป็นผัก กินกับป่นจิ้งหรีดนี่แหละอันนี้แตงครับ เบิ่งอันดับแรกตำข่าก่อนครับเพราะว่าข่านี่มันสิยากจังหน่อย ข้างอย่างเนาะ มีจังเอ้ยฮะ เงียบๆเด้อ สิอยากไล่เสียงรถจักหน่อยนะครับพี่น้องก็บ้านใกล้ถนน บ้านใกล้ทางดำ ทางลักซ้ำทางใหญ่ ทางก็ขยายถนนก็จ้าปานใดสิแล้วครับพี่น้อง2 ปี 3 ปีแล้วบ่แล้วยักเทื่อถนนก็ได้ เบื่อหน่ายจักขี้ตมยามฝนตกมาเป็นขี้ตม ยามแล้งมาเป็นฝุ่น จากเป็นฝุ่นอยู่แล้วก็ เพิ่มเข้าไปอีก จาก1เท่ากลายเป็น2เท่า3เท่าฝุ่นก็ได้ขี้ตมก็ได้ เช้านี้ตื่นขึ้นว่าสิไป ออกกำลัง ไปย่างออกกำลังก็ไปบ่ได้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตกก็บ่แห้งดอกครับฝนตกริน เรื่อยๆนี่หยุดไปหน่อยนึงแล้วนี่ จักหน่อยก็ตกอีก บ่อยู่บ่เซา สิตำยากจักหน่อยครับพี่น้อง พวกนี้ ใส่เอา หอม เผากระเทียมเผาลงไปแล้วมันสิตำยาก มันเป็นลื่นๆ ผู้ใดบ่มักกินก็คือสิบ่มักล่ะครับเพราะว่าผมเฮ็ดแต่อาหารพื้นๆอาหารพื้นบ้านพื้นอีหลีนะครับ โบราณโบราณ พื้นๆบางคนอาจสิบ่มักกิน อันนี้พริกครับเอาพริกลงบัดนี้ตำบัดนี้ ให้แหลก สมัยตะกี้พ่อแม่พากิน ไปขุด จี้ล่อจี้โป้มบางที่พื้นที่ก็เอิ้นจี้โป้มบ้านผมเอิ้นจี้ล่อ ภาคเหนือเอิ้นจิ้งกรุง หรือบ่แม่นบ่บุ บัดนี้ เนี่ยครับ จิ้งหรีดหรือจี้นาย บ้านผมเอิ้นจี้นาย แต่คุมื้อนี้เขาก็เอิ้นกันเป็นจิ้งหรีดกันหมดแล้วล่ะ เนี่ย ตำ ป่น แต่ภาคกลางเขาสิเอิ้นน้ำพริกประมาณนี้แหละ โอ้ย จามพริก บัดนี้น้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าใส่ ผงนัวจักนิดนึง ผงปรุงรส คืออยากเอาใบ ผงชูรสนะ มาตากมาเฮ็ดให้มันแห้งตากแห้งแล้ว ตำป่นให้มัน แหลกๆแล้วเก็บไว้เฮ็ดแทนผงชูรส คืออยากเฮ็ดอยู่ได้พี่น้อง เอากระเทียมใส่น้ำตะเกียม ให้มันแห้งแล้วมาป่นใส่กันลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด มันใส่ ต้นหอมผักชีหั่นฝอยพี่น้อง ใส่ลงไป มันก็เป็นตาแซ่บ ชิมเบิ่งก่อน ว่ามันสิเป็นจั่งใด แซ่บอยู่เด้ จางหน่อยนึง เนี่ย เรียบร้อย ล้าง บัดนี้ ตักใส่ถ้วย ป่นจิ้งหรีด บ่หลายเฮ็ดน้อย จิ้งหรีดมันน้อย เลยบ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้อง สิให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เนี่ย หน้าตามันสิเป็นจั่งซี้พี่น้องเนี่ย ป่นจิ้งหรีดเนี่ย โอ้ยฮ้องหยังน้อ มีจังเอ้ย เฮ็ดหยังน้อคือฮ้องแท้ เนี่ยพี่น้อง สิกินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ กินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เนี่ย ป่นจิ้งหรีด น้ำพริกหั่นล่ะ น้ำพริกจิ้งหรีด แซ่บเลยครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ สมัยก่อนโอ้ยพ่อแม่ไปขุด ไปหามาแล้วก็มาคั่ว พ่อแม่เฮ็ดให้กิน คั่วแล้วก็ป่นกินแล้วมันน้อย น้องมันหลายคน พี่น้องหลายคน ป่นแล้วก็ค่อยจ้ำกินไป เนี่ย หน่อไม้ฝรั่ง <coughs> ลองดู <coughs> จริงๆแล้วผมบ่ค่อยกินหน่อไม้ฝรั่งหรอกพี่น้อง มันก็แซ่บอยู่ นึ่งกินก็แซ่บ นะ แค่นี้นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยด้วยครับ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจนะครับ เอาแค่นี้ซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันสิตัด ย่านมันตัด สวัสดีครับ ไลฟ์สดบ่ได้อย่างซี้ละ